ภาพล่าสุดนานาถูกจับกุมตัวเข้าสอบสวนกลาง เปิดตัวเลขความเสียหายชักชวนเพื่อนลงทุนทำธุรกิจอะไรบ้าง เป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงมากค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นานาไรบีนาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ เข้าจับกุมที่บ้านพักย่านพระโขนง ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน และพรกกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน โดยนานาได้เดินทางมาถึงสอบสวนกลาง และมีภาพที่นานาเดินลงมาจากรถใส่หมวก และเดินก้มหน้าคลุมผ้าห่มมาแบบมิดชิดซึ่งถ้าไม่บอกว่าเป็นนานาก็จำแทบไม่ได้ โดยล่าสุดเพจ ซี ไอ บี ได้แถลงความคืบหน้าของคดีดังกล่าว พร้อมกับเปิดเผยว่านานาไรบีนาได้มีการชักชวนเพื่อนสนิทลงทุนธุรกิจสินเชื่อ มูลค่าความเสียหายได้รับแจ้งจากชุดที่ทำงานได้รับข้อมูลจากผู้เสียหายมีประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท สำหรับพฤติการข้อมูลจากตำรวจที่ทำคดีมีผู้เสียหายประมาณ สิบเจ็ด ราย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาราสาวได้ชักชวนให้ผู้เสียหายได้ร่วมลงทุนทำธุรกิจต่างๆ แตกต่างกันออกไป เบื้องต้นมีสี่ประเภท อย่างแรกปล่อยสินเชื่อบุคคล มีเสนอผลตอบแทนสูงร้อยละ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และลงทุนเทรดหุ้นกับผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการเทรดหุ้น ลงทุนขายหุ้นในธุรกิจกีฬาร้านอาหารต่างๆ และกองทุนเครือธุรกิจครอบครัวรายใหญ่ ชักชวนกลุ่มเพื่อนสนิทบุคคลใกล้ชิด กลุ่มผู้ปกครองในโรงเรียน ในการร่วมทุนธุรกิจหุ้นในครั้งนี้ด้วย โดยหลักๆของพฤติการเป็นการกระทำในลักษณะอาศัยความเชื่อใจ ความน่าเชื่อถือในการประกอบ มีการแอบอ้างบางท่านที่อยู่ในแวดวงธุรกิจ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้เสียหายหลายๆคนนั้นตัดสินใจร่วมลงทุน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ